สไลด์ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ สักสองสามหยด ใส่ลงไปเลย ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ เคล็ดลับจุ๊บจิ๊บวันนี้นะคะ เราจะมาเอ่อบอกถึงเทคนิคการล้างโถปั่นในส่วนของด้านล่างนะคะ ที่เราไม่สามารถจะลงไปถูได้ เราใช้อะไรมาดูค่ะ ใช้ข้าวค่ะ สไลด์แล้วก็น้ำ ข้าวนี้นะคะ จะใช้แทนที่เราจะใช้มือลงไปถูนะคะ ข้าวจะเปรียบเสมือนเครื่องขัดของเรานะคะ ให้ลงไปถูข้างล่างนะคะ ทำยังไงมาดูกันเลยค่ะ ใส่ข้าวค่ะ ลงไปในโถปั่นนะคะ การที่เราใช้ข้าว เพราะว่าถ้าเราใช้มือลงไปขัด มือเราอาจจะโดนใบมีดได้นะคะ เราใช้ข้าวนี่นะคะ แทนการขัดนะคะ แล้วก็สไลด์ค่ะ สไลด์ใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ สักสองสามหยด เพื่อทำความสะอาดโถนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ ประมาณครึ่งโถค่ะ ครึ่งโถปั่น ใส่ลงไปเลย ปิดฝานะคะ แล้วก็หมุนไปในส่วนของที่แรงที่สุดนะคะ ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ นี่นะคะ เราปั่นมาแล้ว สามสิบ วินาทีนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนของที่เราขัดได้เราก็ไปขัดนะคะ ส่วนที่เราขัดไม่ได้เราก็ไม่ต้องขัด เพราะว่าข้าวจะทำการขัดให้เราเรียบร้อยแล้ว แค่นี้เราก็เอาไปล้างแล้วก็ผึ่งแดด หรือไม่ก็ผึ่งลมให้แห้ง แค่นั้นเองค่ะ เรียบร้อย